การุณ แก้วหน้ามา
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับไปน้ำนี้
สวัสดีครับ
ไปไม่มีขับรถดีรถที่รถไป
อ้าวสวัสดีครับ ไม่ได้ไปเดี๋ยวกรุงเทพแล้ว
เคลียร์ดิโอ้ยผมทานแล้วบ่แท้
โอ้
พ่อโจพาไปมอบกระเซ้าเพิ่น มอบกระเซ้าให้
รักนี้อีกแล้วบุคคลหัวลูก
บ่เพิ่นพ่อลูกกันนะ
เอาพ่อไปนอนใส่
ไปพุ่นละอุดร
เอา
บออันพ่อเอกก็บ่ทันคืนชอบไหม ชอบไหม
มึงไม่ได้เหี่ยวเลยมั้งน่ะ
เออหน้ากันยังปุยลุยเถอะ
เดี๋ยวไปหัดก่อน
หน้าเกียงปุยลุย
แท็กซี่ขึ้นรถหรือยัง
พ่อเอก
พระเอกใจหัวเห็นบ่เดี๋ยวมึงพระเอกใจหัวแล้วไป
พอเดี๋ยวมาแดนเสิร์ฟมาแต่พวกไหนผม หมุนลงควางลงควางกลางหน้าแหม
แล้วซ้อมไว้แล้วจะได้ขึ้นไปทีมือวันที่หนึ่ง
ไหนบอกลองเต้นในบางแม่ชอบไหม
เออ
ลูกลองพอเต้นเนาะมันตะเบิงได้ล่ะ
ถ้าเต้นชอบไหมได้ก็คือผ่านเลย
โอ้ยยายาเต้นพอละยาลาหัว
มือพ่อกันยุ่งยังก่อนสามเท่าแล้วเนาะ
บอ
ตลาดเนี่ยก็
โอ้ยโอ้เคยเที่ยวเคยไปเที่ยวนี้มั้ยเหรอโอ้เดินปูนอย่างดี
พ่อจะไปกรุงเทพมันบอก
พ่อเอกนอนใส่
ผมไปกรุงเทพไปใส่ก็ไปน้ำตรงนั้นเนาะ
บ่รองานบ่เนาะ
เนาะ
ไป ขนาดไม่มีบอลลัมเลยไป
แม่แล้วพอต้องไปเบิ่งเครื่องเสียงพ่อไม่ได้เฮ็ดเหี่ย
เออ
วายวาย
มีธุรกิจอยู่
อ๋อ
นอนหลับอุ้งอิง
นอนรับเมื่อกี้นอนรับเมื่อกี้
นอนหลับแม่
เสี่ยอาร์มทักไปเขาเต้ยลายอย่างเขาเต้ยแล้ว
เอาละ
เต้ยแล้วเต้ยได้อ่ะ
พี่อาร์มไปนอนใส่
กลับโคราชครับ เดี๋ยวไปรออยู่กรุงเทพ
ไปร้องเทพ
รอกรุงเทพ
รอพี่ที่คือสิขึ้นหอนแห้งหลังคุณผู้ชม
<laughs>
ไปสอเด้ไปสอ
สรถแห่
ไปกับน้ำกันกับผู้จัดการทีม
เออแม่น อ้าว ฝั่งนี้ขึ้นเงียบเลยล่ะ
เอาใช้เสียงเจ้านั่นละ
อ๋อโอเค สวัสดีครับ
เจ้าแล้ว
น่ะยังเปเลยเนี่ย
เปเลย
อยากสวยต้องดัง
อะไรนะ อยากสวยต้องไปนำบ่
เอา
ก็สิมุกเข่าโพด
เออเอา
หนากูบแหลกคือมึง
เอออย่าว่า
หัวค่ะเธอ มีคนของขาวมันยังใช่ไรเจียงเพลงไหนนะ ของลำไย
มา
โอเคแล้ว
ตลาดเมืองคลองมันอยู่กลางเมืองได้เลยเนาะ
แมนลาดปูน
ร้านปูนย่างดีเลย
โอ้ยมองรถสีส้มไปนั่นโอเคก็ว่ามันส้นแมนมองรถสีเหยียบ
เปิดตรงเทียม
เออแล้วสั่งนักดนตรีแก่แล้วครับผม บอสน้อยมาเลย
เพราะ
เพลงแล้ว
อ้าวเบาเอกไหมของฝากเต็ม
ของจริงของแท้แล้วเนี่ย
จะได้ข่อยอ่านกินเราอยู่พอ
เออ
ขาแหล่แล้วว่าสาวเขาไม่มีมองขาเลยข่อยแนมเลยไหม
ก็จะได้เดินทางไปต่องานอุดรธานี
ฝากพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
ครับผม
มือใดยังไม่มี
มือที่คนขายคุณนะแต่ว่าตอนนี้มันนี้
บ๊ายบาย
เมื่อมันไกลเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่มี
ไปไม่ได้เจอกันโอเคแล้วเดี๋ยวไปวัดเพื่อมือมันไกลพรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบาย
ถ้าผู้ใดอยากจับมือมันนี่
โอ้แม่หน่อยพ่อเอก
จับก็ไม่หน่อยไม่หน่อย
เพราะท่านอยากจับแบบตัวเหล็กท่านออก
ประมาณจับมือหน่อย
มือหน่อยเพิ่นโอเคได้
เอาพอลุงมัดได้ถึง
แม่หน่อยสวัสดีครับ
เดินทาง
บ๊ายบายครับแม่หน่อย
ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ
ไปน้ำกันนี่ล่ะ
ไปยีน้ำคนไปนี่แหละ
โอ้ยวันนี้
หาได้บอกครับ
เอาหูดังจ้ะ
จ้อยมันเห็นเหมือนเลย
สวัสดีครับ
ไม่ชวนดาวนี่มานะเราอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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  ไปแล้วไปแล้ว กลับแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็กลับแล้วนะครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ อิหล่าก็ได้ออกไปแล้วนะครับเสี่ยนนท์ก็ได้กลับแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับแก๊ง JO นะครับนี่ พี่ซ้อหนุ่มทะเบียน
ยังสายจวด
นี่กรุงเทพไปไหมนี่
ไป
ครับกรุงเทพไปด้วยเนาะ
ครับ อันนี้นายช่างต่อ
ต่อครับที่เป็นต่อครับ
ฝากไปติดตามด้วย
ครับ เป็นต่อ JO1
JO1 เนาะ
เป็นต่อ JO1
ครับแล้วก็คุณหมอไปกรุงเทพไหมนี่
ไป
ไปเนาะ
สาวกับสินดินกับใส
โอ้สุดยอดสุดยอดแล้วไปเจอกัน
ยังไม่ครบ8 นาทีเลย
โอ้โหถ่ายป้ายแล้วล่ะสุดเลยโอ้ย ถ่ายฮอตป้าย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปัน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  ครับปันปันกับอนิสา
สวยปะ ไว้นางเอกในใจผมบ๊ายบาย
ในใจทุกคน
อันนั้นปันปันอันนี้แบ่งแบ่งครับ
เออ ไปหาวาเพื่อนหลาย เพื่อนคือหมูเด้งนะครับ ไม่หมายถึงผมเนี่ย
หมูเด้งน่ารัก
เออหมูเด้งหมูเด้ง
เออ
หมูเด้ง
โอเคพี่
เอา
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีรถผมจอดอยู่ตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ถือโทรศัพท์จนปวดแขนนะ ตอนนี้อีกสองอ่ะ ก็นะครับเดี๋ยวสรุปงานวันนี้นะครับก็เลิกเร็ววันนี้ตี 1ก็เลิกแล้วเนาะ วันนี้เลิกเร็วนะครับผม ได้พักผ่อน อย่างรวดเร็วนะครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามไปด้วยนะครับผมพรุ่งนี้เนาะไปเล่นที่อุดรแต่ว่าผมไม่ได้ไปเพราะว่าดีต้องน่าจะได้ลงไปกรุงเทพกับเสี่ยเอ็มนะครับ ก็ฝากพี่น้องรอติดตามคลิปนะครับ on tour กทมนะครับผมนี่สุดยอดนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับผมทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับผมตอนนี้แฟนรออยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์สักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะครับ แฟนไม่ใช่แฟนเป็นแม่ของลูกเป็นไงวันนี้สนุกไหม
มวน
มวนเนาะแต่ว่าตอนหลังคืออัดเดินไม่ได้เพราะว่ามันไกล
ใช่ มันท้องแข็ง
นะครับก็เลยว่าเดี๋ยว ก็เลยก็ดูก็จนนู่นแหละอีหลาขึ้นนั่นแหละครับเลยได้ออกไปก่อนนะครับก็ได้ฟังได้อะไรอยู่ ก็เลยให้อัดมารออยู่ที่รถนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะได้เดินทางกลับโคราชเนาะวันนี้เลิกเร็วตกใจมากดีนะมาทันนะครับ <laughs> มาทันเต้นละ
เลิก ตีหนึ่งกว่า
อีหลาตกใจอีกแล้ว
ใจ
ลาว่าแล้วว่าสัน <laughs> มองเห็นแต่ไกลแล้วอีหลาแบบว่าชำเลืองมองนะครับเจอกันทักทายตลอดจริงๆ
มีคน คอมเมนต์บอกว่า ให้อีหลาเอามือลูบท้องให้แล้วจัน
เดี๋ยวรอคลิปหน้า
เดี๋ยวรอคลิปหน้าดีกว่า
เพราะว่าน่าจะได้เจอบ่อยอยู่นะครับผม
ใช่ค่ะ
น่าจะได้เจอบ่อยอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็ อาจจะไปบ้างไม่ไปบ้างเนาะซออัดเพราะว่ายังท้องใหญ่แล้ว
ท้องแก่แล้ว
ท้องแก่แล้วนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมก็ไปบ้างไม่ไปบ้างนะครับปะปนกันไปครับถ้าไปไหนไปไม่ได้หลายวันอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ไปแต่ถ้าไปไปกลับอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะครับ อยากไปดูหมอลำมาสันนะครับเป็นหมอลำเก่าเนาะก็ต้อง เข้าใจตรงนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับก็ดึกแล้วเดี๋ยวถึงโคราชน่าจะนู่นแหละเกือบเช้านะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็ขอพี่น้องมีความสุขกับการรับชมนะครับปังๆมันหมานรวยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า